ครับสวัสดีครับผมสจพรชัย พานิชกร จากอำเภอเมืองสงขลาวันนี้มาเยี่ยมเยียน ที่ลานดวงกมลล่านะ ขนมลานะครับตำบลหัวรองอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่ง ล่าเนี่ยครับเป็นขนมที่จะสำหรับงานประเพณีเดือนสิบประเพณีเดือนสิบก็ มีต้องช่วงนะครับต้องช่วงคือที่บนแหลกกับเรื่องต้องนี่ครับกำลังทำแป้งอยู่ครับ ทำแป้งนะครับ เราจะเห็นว่าเราว่าจะได้ล่ามาสักแท่นสักกิโลนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของพี่น้อง ห้วยลากตำบลหูรองปากพนังนะครับวันนี้ผมสจพรชัยพาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับนี่ครับจะเป็นแป้งบางๆนะครับริวล่าที่นี้จะเป็น ล่าติดริวนะครับแป้งบางนะครับบางมากกว่าจะได้กันสักกิโลเนี่ยครับ จะค่อนข้างจะน่า ครับ เดี๋ยวไอ้ปลาสูบแป้งนะเก็บแป้งสูบแป้งสูบแป้งนะครับเนี่ยแป้ง นะครับมันจะต้องเหนียวแบบนี้ครับ จึงเป็นภูมิปัญญาของพี่น้องที่ห้อยหลากตรงนี้นะครับเราอยู่กับที่ล่าหลวงกระมนนะครับ ที่รองห้อยหลากนะครับไปดูแป้งร้านนู้นนี่ครับเห็นน้องก็บอกว่ามีลาที่เกี้ยวลาวันนี้
น้ำใบเตยค่ะ
ลาใบเตยไปลาใบเตยนะครับอันนี้ดูแป้งนะครับแป้งนี่ต้องมักกี่วันนะครับเนี่ย
มักคืนค่ะ
มักหนึ่งคืนนะครับ นี่คนมักแป้งมาที่หัวตา นะครับ นี่ มาก้าวโครงก่อนนะครับ ไว้ได้ล่าตรงได้เรื่องต้องผู้ชายคนนี้เท่านั้นนะครับเอาสัมผัสได้เลยนะครับได้จูบเป้งนิดจูบเป้ง ในลาวฟังแรกที่ว่าก็มักเป้งกันแบบคือ
ผมใส่ข้าวสารกับ ผสมกับข้าวเหนียว
ครับ
แล้วก็แช่น้ำ แช่ไว้ในน้ำประมาณ1 คืนครับ แล้วก็เอามาบด เสร็จเอามาตองเสร็จได้เป็นเนื้อแป้งครับ
นะครับซึ่ง
เนี่ยครับครับตัวนี้ครับ
ในไปเลยกันแล้ว
เนี่ยเนื้อแป้ง
โอ้นี่ต้องปนี้ บีบน้ำไม่ออกให้หมดนะ นี่ครับมาดูกันตรงหน้าบ้านเราอาจจะดูยากแต่หนาโคตรที่ธรรมดาก็มีกันมาครับ นี่เป็นเนื้อแป้งแล้ว นี่ครับเป็นเนื้อแป้ง
เอาไปโม้น้ำเนี่ยค่ะ
ไล่เหลืองนี่นะว่าได้เป็นล่า
ค่ะ
นี่คือเนื้อแป้งครับ
นี่คือเนื้อแป้งนะครับนะเนื้อแป้ง นี่ครับ
นี่ค่ะ
นี่เป็นเนื้อแป้งถึงบอกหลังจากนั้นก็ไปมักกับน้ำผึ้ง
ครับ
ไปลูก
ใส่ในเครื่อง
ใส่ในเกลือง ก็เราก็ด้วยแป้งแล้วก็น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำผึ้งจาก
น้ำผึ้งจากกันเนาะน้ำผึ้งจาก
นั่นเนี่ยหมูเสร็จจะมา
เพราะว่า หลักบ้านเราทีนี้ก็คือก็จะทำน้ำตาลจากนะ
เนี่ยครับน้ำตาลจาก
นี่นะ
ครับไปเหมือนกับน้ำผึ้งโนดนะครับ ก็เนี่ยครับคือล่าห้อยหลากสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยคือเอกลักษณ์ของเขาคือน้ำผึ้งจากนะครับจะมีการทำน้ำผึ้งจากตอนจากนะครับ มีล่าใบเตยกันนะครับ นี่ราใบเตยสีเขียวๆ น่าทานมาก การขายราปีนี้เป็นยังไงมั่งบอกพี่น้องชาวสงขลาเลยดิ
ราคาตกต่ำกว่าปีก่อน
ราคาตกต่ำนะราคาตกต่ำเราก็ยังต้องทำบุญนะครับไปให้บรรพชนของเรานะครับนี่คือประเพณีทางใต้ที่เราอนุรักษ์กันไว้นะครับนี่คือเรื่องดีๆที่พี่น้อง
ครับ
ไม่ว่าจังหวัดสงขลาจังหวัดนครจังหวัดตรังนะครับหรือว่าจังหวัดไหนๆในภาคใต้เราสืบสานวัฒนธรรมกันนะครับนี่ครับสำหรับผมวันนี้พามาที่หลวงกมลลาตำบลอู่รองหรือว่าหมู่บ้านห้อยหลากนะครับอำเภอปากพนังนะครับสำหรับผมวันนี้นะครับผมพรชัย พานิชกรสจที่อำเภอเมืองสงขลานะครับพาพี่น้องมาดูเขาขนมการทำขนมลากันวันนี้นะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ